สวัสดีครับเฒ่าเล่นเกมนะครับกับ ทีมเดิมนะครับเป็น จ่าเข้มกับหมวดตะวันแล้วก็ อีกคนนึงไม่แน่ใจนะครับเป็นธงไทยแต่เราไม่รู้ว่าเขา อันนี้หรือเปล่านะครับเปิดไมค์จะสื่อสารกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ ต้องไปดูกันอีกที
ญี่ปุ่นหรือเปล่าลุงดูดีดีดี
ฮะ อะไรนะ
ญี่ปุ่น
ฮะ
น่าจะเป็นญี่ปุ่น
เอ้า ไอสีแดงเหมือนเคยเล่นด้วยกันไปเลยเนี่ย ไม่แน่ใจเลยว่าเอ้ยไม่ใช่นี่มันของจ่าเข้ม
อืม เดี๋ยว
ญี่ปุ่นเหรอ
เดี๋ยวเอาระเบิดมาไม่เป็นไรว่ายิงเทปผมในบาระเบิดแม่ง
ใช่
โอ้ยเดี๋ยวญี่ปุ่นนี่ก็เสียวเหมือนกันดิ
เลย เดี๋ยวญี่ปุ่น
แจ็คญี่ปุ่นแท้หรือเปล่าก็บ่รู้หรอก ระวังหลังหน่อยแล้วกันเด้อ
<laughs> ผมเคยโดนปิดประตูตีแมวครั้งหนึ่ง
ไม่แพ้เดี๋ยวมันก็รู้แหละลุง
เหมือนกันนี่ก็เคยญี่ปุ่นไปแล้วไป
ไหนดูดิ
เข้าตรงนั้น
ไหนแมวมันรู้หรือเปล่า
เราไปไหนอะเราไปไหนอะ เราขึ้นข้างบนดีกว่ามั้ง ผม
อืมวิ่งหน้าดีกว่า
ไปข้างหน้าดีกว่าไป
มั้งลุง อืม
มันอยู่ตรงกลางๆไปอ่ะพวกเราเดี๋ยวไอ้ตรงตกฮอเนี่ยมันก็จะวิ่งมาไล่ล่าเราทีหลังเราจะโดน sniper ยิงออกไป เราเคลื่อนหน้าไปดีกว่าไป
รอมันตรงนี้ก็ได้นะ
เอาไงอ่ะ
ว่านะรอมันตรงนี้ก็ได้
มันไม่มีที่หลบเลยดิ
รอมันตรงนี้ก็ได้
มันไม่มีที่หลบ ไปหาที่หลบก่อนเนี่ยข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวจ่าเข้มมาแล้วมายังจ่าเข้ม
อ่ะ
จ่าเข้มมาเลยนะ
ครับตามลุงนี่แหละ
ไปเอาเก็บเลยได้ครับเก็บแถวๆนี้แหละ
ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นหรอก
พอมีบอทข้างหน้าแล้วเนี่ย
เดี๋ยว ตามลุง
เอ
คิดตรงนี้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
อาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้คิดเอ้ยลืมใส่ magazine อีกแล้ว
อืม
ล่วงละ ไปเก็บ ตอนนี้อาศัยเก็บของบอทกินไปก่อน มีใครจะมาแบ่งไหมเอาเลยนะครับ
วิ่ง ตามนะ
มีเสียงคนวิ่งอยู่ด้านข้างอะครับ
ไปไปไป
ผมไม่แน่ใจว่าใคร ฝากดูด้วยเด้อ
เออถ้าเป็นนักฆ่านี่ลงถูกแน่นอนนั่นเอง
ผมเพื่อนนะ
ก็ไม่รอดอะถ้านักฆ่าก็ไม่รอดอะ
ที่เก็บของ แน่นอน
ก็รู้ว่ายังมีพวกอยู่ก็เลย เพื่อนคงไม่ใจดำปล่อยให้เราตายหรอกมั้ง
อืม
เรารู้อยู่
ก็ เดี๋ยว
เรารู้อยู่
เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
เราขอเก็บของก่อนเดี๋ยวจะเอาระเบิดเพลิงไปฝาก ใครต้องการใช้ระเบิดเพลิงบอก เราจะขนระเบิดเพลิงไปฝากท่าน มีหนึ่งลูกที่เจอตอนนี้ เอาคือคนไม่ติดเหรอเนี่ย โอ้แมกกาซีนอันใหญ่เว้ย
อยู่แล้วมาเลยเร็วล่ะ
แปลกมากเลย
ไหนลง อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
ข้างหน้าเหรอ
ข้างหน้าเราในตัวหนึ่ง
ข้างหน้าตัวหนึ่งเหรอ เจอเฮ้ย
อืม
เอาเลยเฮ้ย
เนี่ยมันยิงเหรอเนี่ยอ่ะ
เดี๋ยวหลบก่อนแป๊บนึง เพื่อนเรา ญี่ปุ่นไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไปนู่นแล้ว
โอ้สมบัติก็ไม่น่าเก็บเลย เอาเลยเว้ย จ่าเก็บไว้ระวังตัวด้วยเอา
ครับ
วิ่งมาดักแล้ว
หน้าจอก็เนี่ย
ตายแล้ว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 
ตกใจ แม่เว้ย
แล้วลงทุนผมทำไมเนี่ย
ก็เห็นวิ่งก็เราก็แลก
เออตายแล้ว
โถ่เอ้ยเราก็เลย อายเลยแหละ ยิงพวกเดียวกันอีก
มีกระสุนลูกซองบ้างเขา ผู้ใดมีกระสุนลูกซองบ้างเนี่ย
ลูกซองเหรอลูกซองเหรอ
ขอ
ไม่มีไม่ได้พกมา
อ่าขอหน่อยขอหน่อย
ไม่ได้พกมาเลย
อ๋อไม่เป็นไร
เดี๋ยววันหลังสั่ง Lazada เดี๋ยวสั่ง
วิ่งไป
Lazada มาให้รอได้ไหมล่ะ
อ๋อโอเคโอเคได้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 
แม่มาถามเราก็ไปใช้ปืนลูกซองเราก็ไม่มีเนาะ ไม่ได้เก็บมา ในรังปืนนี่
ในนี้จะมีอยู่
อันนี้เอาปืนนี้ไปได้ไหมตะวัน
เดี๋ยวหาแป้ง
เอาปืนนี้ไปใช้ไป
แป้ง
น่าจะโอเคกว่านะลุงมีปืนนี่เนี่ย
ถ้าไม่เป็นไรลุง กระสุนลูกซองเองไม่เป็นไร
ไม่ลุงว่าลุงตะวันเก็บนี่ไปเถอะ
นี่นี่ได้ละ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 
ลุ งสายตาตะวันสายตาดีไหมลุงว่าลุง ตะวันสายตาดีลุงว่าเอาปืนนี้ไปใช้เหอะเดี๋ยวเอา แล้วก็ค่อยโยนทิ้งทีหลังเอาเก็บปืนนี้ไป ไม่ใช่หรอกนายสายตาดี
ได้แล้วลุงได้แล้วไม่เป็นไรได้แล้ว
ปืนนี้อ่ะแล้วก็แมกกาซีนด้วยเอา เนี่ยจากบอร์ดตะกี้เนี่ยเอานี่ไปยิง เอาไป นายสายตาดีใช้ปืนนั้นไปก่อนมันยิงระยะไกลแรงหน่อยไป จ่ารออยู่เฮ้ยเสียง
โอเค
อ๋อตกใจหมดปะ เราไปที่คอกม้ากันดีกว่าไป
นะ
คอกม้ากัน
ของมาเนี่ยนะมา
แล้วเราก็ ค่อยๆไปเก็บเอาแถวๆนี้ดีกว่ามั้ง แถวๆไอ้อะไรอะ ไอ้โรงงานรีไซเคิลอะ
อืม
เนาะ
อืมนั่นแหละ
คลิปนี้ขออยากให้รอดกันหมดอะทุกเกรงใจอะนะแบบโอ้
นั่นแหละ
ไอ้แบบเฮ้ย ไหนวะ
เสียงแรก
โอ้เล่น
ตะวันเหรอ ตะวันเปล่า
ข้างข้างเรา
ตกใจเว้ย เราก็ไม่แน่ใจเว้ย
เสียงบอทเหรอ
แต่เสียงเดินอยู่ข้างนอก เดี๋ยวดูฝั่งนี้ดิ มีตลบหลังไหม ไม่แน่ใจ
ดูดิดูดิ
เฮ้ยมันขยับนะ
หน้าเราอ่ะหน้าเราอ่ะ
มันอยู่ตรงหอคอยอ่ะ
ขยับดิลุง
เหรอ
อยู่เนี่ย เดี๋ยวพี่มาชาร์จเอง
อยู่บนบ้านนะ
เหรอ เฮ้ย
อ๋อบอดบอดบอด
เหรอไป
บอด
จ๋า ระวังตัว เฮ้ยข้างบนหรือเปล่าข้างบนหรือข้างใน
นี่ระวังนะระวังนะเดี๋ยวคนมา
เอา ถอยมาก่อนถอยลงมาก่อน เฮ้ยเดี๋ยว แหม
เนี่ยข้างเราเนี่ยมาแล้วเนี่ย
ถอยหลังก่อนไหม ถอยหลังก่อน
สี่แยกสี่แยกมาแล้วสี่แยกมาแล้ว
เดี๋ยวหาที่เปลี่ยนกระสุนก่อน
โอ้ magazine
ยังไง magazine มันเป็นยังไงล่ะ
นึกว่า magazine หาย
เหรอ
นึกว่า magazine หล่น
อ๋อ เดี๋ยว
เออเอาดีนะเว้ย
ก่อน
เป็นร้อน
<laughs> ตกใจเลยเหมือนผมเลยแหละ จ่าเข้มเหมือนผมเลยผมชอบทำ magazine หล่น
ครับ
ไม่เหลือช่องไว้หรือเปล่าเหลือช่องไว้หน่อยเด้อ ช่องไอ้เก็บ magazine ให้ magazine เปล่า
ครับครับ
ผมเนี่ยวิ่งวนหา magazine เนี่ยเวลาเล่นบางทีอ่ะโอ้ยปวดหัว ไปทำหล่น
เห็นป่ะ มัวแต่คุย
ผมเคยผม
มัวแต่คุยกันในแม่งโอ้โ
ผมก็เคยโดนเหมือนกัน
เสียงฝีเท้า
หไม่เอากระสุนมาอีกแล้ว
เสียงฝีเท้านะเสียงฝีเท้ามาจากทางฝั่งสี่แยกไฟแดงนะ
เอาเอา
ผมว่าถอยหลังกลับมาก็ไม่น่าเกลียดนะครับ เอาไปโดนทำไมล่ะ
ใช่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 
ถอยหลังมาเถอะแล้วเราไปคอกม้ากันดีกว่า ไป เราไปหาสิ่ง
ไอ้แล้วก็ไม่มีไอ้แล้วก็ไม่มีเยอะซะด้วย
เอางี้นายเอาเอบีเอ็มเอาปืนลงไปอย่าลงเอากระสุนให้นายเอาปืนนายมานายมีนี่ไหมล่ะ นายมี scope ไหมล่ะ สี่ไหม
ผมมีลูกซองไอ้นี่อยู่ลงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้นายเล่นลูกซองเหรอ
ผมมีลูกซองอยู่
ลูกซองน่าจะยิงง่ายกว่า
อืม
ถ้าพืชไร่นี่ลูกซองใครตาดีๆเนี่ยเข้าทางเลยแหละแบบแจ๋วเลย
อ่ะ
อย่าประมาทนะลูกซองนี่หงายท้องนะครับขอโทษที
แต่
ใครเล่นลูกซองเนี่ยถ้าตาดีๆเนี่ย เจอเข้าไปจังๆหงายท้องนะครับ ลูกซองนี่แรงมาก
ยิงเข้าอกหรือว่ายิงเข้าหน้านี่ลูกเดียวนะนัดเดียวนะร่วงเลย
ตอนนี้เราอยู่ไหนอะทำไมเงียบกันจังอะเพื่อน จะเข้าไปตรงกลางบ้านกลางเหรอ เอาแล้วลุงวิ่งมาทำไมเนี่ยคนเดียวเนี่ย
ถึง
มา ไหนจะมาคอกม้าผมอยู่ตรงนี้ผมจะมาคอกม้าแล้ว
เอา ชิบหายแล้วกูหลงทางไปเลยหาย้อนกลับไปเลย
ตามเพื่อนได้ เพื่อนเขาจะนำนั่นน่ะเออตามเพื่อนไปเพื่อนเขานำอ่ะ
ไป
ไหนดู
ไป
เออ
ตามจ่าเข้มไป
ดูก่อนนี้ว่าเพื่อน เออไป
ไม่ถ้าจ่าเข้มยังคุยได้แสดงว่ารอดอยู่
รอดดีลุง
<laughs> จ่าเข้มถ้ายังคุยได้แสดงว่ารอดแล้วรอดอยู่ แต่คุยไม่ได้
ยังอยู่ครับยังอยู่
ถ้าคุยไม่ได้แสดงว่าไม่เน็ตหลุดก็โดนสอยอ่ะสองอย่างอ่ะ ผมก็เคยอ่ะ
<laughs>
กลับมาอีกทีตายแล้วครับ
บางที
มาอีกทีพวกยิงเราตาย
<laughs>
<laughs> ไม่เหลืออะไรเลยโคตรน้อยใจเลยโอ้ยเกมมึงเล่นกูแล้วเน็ตกูเลย มึงไม่สงสารกูเหรอ คืนปืนให้กูสักกระบอกก็ยังดี
น่าจะมีคนมาแล้วคอกม้า
ไม่ก็ธรรมดาก็ตรงคอกม้าเนี่ยเป็นศูนย์กลางเหมือนกันมันก็
อืม
น่าจะเก็บกันเฮี้ยนอ่ะดูด้วยเฮ้ยแต่แปลกไว้รังระเบิดข้างล่างไม่เก็บเลย งงว่ะ
อืม
อ้าวลูกซอง
เอาดีๆนะ
ยังมี
ลูกซองลูกซองใครอยากได้ลูกซองเนี่ยตามปรารถนาเลยเนี่ย ข้างล่างมีเด้อกระสุนลูกซองเด้อ
โอเคโอเคเดี๋ยวตามไป
ก็แล้วแต่ มีกระสุนลูกซองอยู่
แต่ว่าไอ้เบอร์หนึ่งนี่แม่งเอาคนเดียวเลยนะไม่สนใจอะไรเลย
เก็บไว้เลยลุง
ใคร
มันจะไปไฮรูทเลยไอ้พวกนี้
เอาเรื่องเหมือนกันนะเพื่อนเรา
เมาเด้อเมาเด้อเมาเอา ปืนลั่นอีกแล้วปืนลั่นอีกแล้ว ชอบ กระสุนเยอะ ลั่นตลอด
กระสุนลงมามันจะหมดไอ้มันจะหมด
พ่อ มันลั่นนี่แหละ
กระสุนลั่นนั่นแหละเออไม่ใช่แบบยิงคนหรอลุง
ใช่แล้ว
เชื่อผมเถอะ
แหมได้โอกาสเหยียบใจแล้วบวชแหมเอาใหญ่เอาใหญ่โอ้
ลั่นตลอดเลยคนดูเขาบอกว่าแบบเปลี่ยนมุมแบบเออแบบ
ไม่เคยเปลี่ยนแล้วเคยเปลี่ยนแล้ว
ผมยิงบ้าง
เคยเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วเหรอ
เป็นเหมือนกัน
ไม่ถูกใจว่างั้น
เหมือนกัน ไม่นิ้วโดนเหมือนเดิม
เออ
<laughs> มีอย่างเดียวต้องถือพั่วเอาแล้วพวกไงยังอ่ะ
มันน่ามี เออ
จ่าเข้มไปมีใครมีกุญแจบ้านนี่ก็ขายเอาเด้อ
ตายละ
ไปพวด เราจะไปโม อะไรนะ ไปเหรอ หรือจะไปโรงงานรีไซ
โมเตลเหรอไปไหม
ไม่ดูอันนี้ครับ
เคิลก็
ได้
ไม่จะไปโมเตลเหรอ
เดี๋ยวผมลองขึ้น
มันจะเสี่ยงไปนะ
เดี๋ยวผมลองขึ้นบ้านหลังนี้ก่อน
เอาเลยครับเอาเลยเชิญเลยเดี๋ยวผม
โทรศัพท์ผมเป็นอะไรมั่วๆยังไงไม่รู้
นั่งรออยู่นี่แล้วกันอ่ะ
ผมว่ามีคนขึ้นแล้ว
มีคนขึ้นเลยเหรอ
เพื่อนจากตะวันขึ้นแล้ว
เอาขึ้นไปเลยเหรอ อ่ะไป
หมวดนี่นะขึ้นไม่ใช่จ่าหรอกหมวดขึ้นนี่แหละ
เอาเหรอ หมวดขึ้นนะ
หมวดต้องเปิดแล้ว ตั้งนานนะไม่มาเปิด
ไม่เป็นไร
หมวดสำรวจดู
เนี่ย
เดี๋ยวเรามานั่งเล่นหมากฮอต
แล้ว
เป็น
กันสองคนข้างล่างรอเขา
แบบ ใจ
<laughs> นั่งเล่นหมากฮอตสองคนรอกันก่อนนะ
นั่งถอนก่อน
ไม่มีอะไรหรอกเอออย่าขึ้นมาเถอะ
ไม่มันเหลือกี่ช่อง
เดี๋ยวคนใจเปล่า
กระเป๋าผมก็เหลือไม่แค่ไม่กี่ช่องไอ้แล้ว จ่าเข้มเก็บอะไรได้มั้งยัง ไปเก็บกล่องทองข้างหน้าหน่อยไหมไป หน้าบ้านตรงนู้นมันจะมีกล่องอีกนะ
ไหนครับตรงไหน
ตรงเนี้ยอย่า
เดี๋ยว
บ้านหลังข้างหน้าเนี่ย ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่
มีเสียงคนมา
มีเสียงคนนะ
เฮ้ยมีเสียงคนมาจริงเดี๋ยว
เสียงคนมาแล้วก็ต้องวิ่งไปหามันดีแล้วจะหลบทำไมนะ เออนะ ไอเราก็เนาะ
เสียงวิ่งข้างบน
อยู่ชั้นบน
อยู่บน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 
บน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  คนหรือเปล่าวะ
คน
ลักษณะอย่างเงี้ยแบบ คนน่าจะคนแน่นอนอ่ะ
ไม่ถ้าล้มไอ้นี่ได้ไม่แน่นะอาจจะได้ฟุกได้ของดีมากับเราก็ได้นะ เอาเฮ้ย จ๋าเดี๋ยว
โอ้
โดดลงล่างหรือเปล่า
ครับเน็ต
เฮ้ยมันยิงจากข้างบน
หลุด
มันยิงจากข้างบน
เน็ตหลุด
มันยิงจากข้างบนอ้าวโอ้ยบ้าเอ้ยมันยิงจากข้างบนมันยิงจากข้างบน
เน็ตผมหลุด
เหรอ ถึงว่าแล้วทำไมไม่ได้ตอบโต้
เน็ตหลุด
มันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เน็ตหลุด สวยเลย
ก็ถึงว่าทำไมไม่ขยับเรากำลังรักษาอยู่เอ๊ะทำไม
ไม่เห็นว่ะ
มันอยู่ข้างบนโดดลงมาแล้วมั้งเดี๋ยวลุงกำลังใส่กระสุนอยู่
ไม่เห็นอ่ะ ผมไม่เห็นจริงนะ โดดลงไปได้เหรอ
ใครโดนยิงอะ
ใกล้มันเกินไป
อ๋อ
เฮ้ยใครยิงกันวะอยู่ข้างบนอ๋อ
อ่า
ตายแล้ว อยู่กองฟางข้างบน ศพยังอยู่ข้างบนร่วงยังไม่ร่วงลงมาเลยวะ
ตัวแฝงตัวแฝงตัวแฝง
โอ้แต่มันก็ร้ายกาจ
ตัวแฝง ยิงมัน
เดี๋ยวเก็บปืนไปเพื่อนก่อน
ตายเลย อืม
เดี๋ยวเก็บปืนไปเพื่อนก่อนเก็บปืนไปให้จ่าเข้มก่อน เอาแต่ปืนนะจ่า
มาอีกแล้วมาอีกแล้วลุง
เอาปืนนะ เดี๋ยวเก็บปืนให้จ่าก่อนฮะ
มาอีกแล้วลุง ลุง
อะไร
ทางซ้ายมาอีกแล้ว
เอาเยอะเหรอ
ซ้ายมาอีกแล้ว
เอาเยอะเหรอกู
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ยังไม่ได้เก็บของอะไรเลยไอ้ห่า เอาน้ำไป
เก็บไว้เร็วถ้าเก็บเก็บไว้เร็วเก็บไว้เร็ว
เอาเก็บยาไปก่อนเผื่อกัน
หลังมันหลุด
เอายาไปให้เพื่อนก่อน สายโยงไปให้เพื่อนก่อน เอาไปให้ โอ้ยาเพื่อนเต็มเลยว่ะ อ่ะแบบนี้เก็บไว้ให้จ่าเข้มก่อนจ่าเข้มเสียมาเยอะแล้วสงสารแล้วกัน เอาแต่ยาไปแล้วกันจ่า
ปากขาแล้วก็ไม่
เดี๋ยวผมเอาระเบิดเก็บก่อนนะแป๊บนึง เดี๋ยวเก็บสายโยงกี่ช่องเนี่ย เก็บสายโยงให้เขาก่อน สายโยงนี่กี่ช่องเนี่ย
โทรศัพท์ก็
สี่ช่องเหรอ
โทรศัพท์ก็ไม่เป็นใจเหลือเกิน
เราก็ว่าเอ๊ะทำไมสงสัยว่าทำไม เขานิ่งๆวะโอ้ที่ไหนได้ ไอ้นั่นก็ยิงจังเลยตัวข้างบนยิงปัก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 โอ้โหมึงไม่ให้โอกาสเพื่อนกูฟื้นตัวเลยหาแม่งโคตรโหดเลย
ก็บอกแล้วมีตัวแฝงตัวแฝงอ่ะ
แต่แฝงมันก็โหดนะมันไม่ยอมใครเลยนะมันโยน
ไอ
เดี๋ยวย้ายระเบิดขึ้นมานี้ก็ไปนึง จะเอาของไปให้คืนเขาให้เข้มไป
มีผ่าตัดแล้วไม่มีผ่าตัดแล้วลุง
ไม่
มีผ่าตัดป่ะ
มีสามอันนะของจ่าเข้มเขา
ขออ่าน
แต่กระเป๋าเอาไปคืนไม่ได้เด้อจ่าเด้อเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเอาผมเอากระเป๋าไปคืน
เดี๋ยวไม่เป็นไรลุง
ฮะ
ลุงกลับมาก่อน
ไม่ใช่ลุงเจ้า
ขอผ่าตัดขอขาก่อน
ได้เดี๋ยวลุงเอานี่คืนเขาก่อน
ขาผมเดินไม่ได้แล้วเนี่ย
ลุงเอานี่คืนเขาก่อนเอาอะไรวะเนี่ย มีแต่ยาผ่าตัดเหรอตะวัน
ผ่าตัด
เอาโอเคอะไรวะเนี่ยหนังสืออะไรวะเนี่ยอันนี้สีทองเหรอ ขอแล้วเอาเลยแล้วกันไป ไปดูเอาไปให้เพื่อน
หยิบเลยครับหยิบเลย
ไม่เดี๋ยวจะเก็บเป้ไปให้ไอ้ หมวดไอ้จ่าเข้มเดี๋ยวเก็บไปให้ นายรอของคืน แล้วมันมีช่องใส่ไหมวะเนี่ย ไอ้เป้นี่สองช่องใช่ไหมอย่าเสียสละลำกล้องนี้ทิ้งไปแล้วกันเอาไปให้เพื่อน เพื่อนกันช่วยกัน เอานี่ทิ้งแล้วกันไปลำกล้องนี่ไปไม่เอาละ ไปม้วน
มีอยู่แม็กเดียวนะกระสุนผมเนี่ย
เดี๋ยวจะขึ้นไปหาเดี๋ยวจะขึ้นไปหาเดี๋ยวขึ้นไปหา
แม็กเดียวนะจริงๆนะกับลูกซอง
ไปตะวันเดี๋ยวขึ้นไปหาแล้วไป
ก็ ถ้าไม่รอดก็คือแบบ
ตะวันอยู่ข้างบนเหรอ
ก็ นั่นแหละ
ตะวัน อยู่ข้างบนใช่ไหม
ลุงอยู่บ้านนี้ไม่ใช่อยู่บ้านนั้น
เอาชิบหายแล้ว ลุงก็วิ่งมาจะเอายามาให้ เอา แล้วไอ้บ้าที่ตายอยู่หน้าต่างจะไปเก็บของมันก็เก็บไม่ได้เฮ้ยโอ้ อะไรวะเนี่ย อะไรจะโดดไม่ได้อีก เอาสรุปแล้วมันตายก็ลุงก็เข้าไปแล้วมันปีนเข้าไปได้ไงวะ ลุงปีนไม่ได้วะ ไปหาตะวันก่อนเอายาไปให้ตะวันก่อน แหมหมวดนี่ก็ใช้จังจ่าแก่ๆดีวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยเหนื่อยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี่คือคำสั่งเดี๋ยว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 
จ่ามีเสียงวิ่งมา
มาแล้วข้างหน้าเราอ่ะข้างหน้า
ข้างหน้าแล้วอย่าขึ้นไปข้างบนดิ ขึ้นมาข้างบนดิมาเอายานี่
ขึ้นไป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 
เร็วเร็ว ข้ามมาก่อนข้ามก่อนเดี๋ยวโยนชุดผ่าตัดวางพื้นให้เด้อ
ลุงขึ้นไปก่อนลุงขึ้นไปก่อน ได้ได้ได้
เอาไปสองชุดอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนแมกกาซีนรอ ตามมาล่าลุงเฮ้ย
ลุง
ไอ้บ้าเอ้ยกูเปลี่ยนกระสุนอยู่ กูเปลี่ยนกระสุนอยู่เดี๋ยวมึงใจเย็น ไอ้นี่แฝงนี่หว่า ไอ้บ้าเอ้ยอย่าเอาระเบิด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  มากูไม่มีทางเลือกแล้วมึงขึ้นมาเลย มา ขึ้นมา ไอ้บ้าเอ้ยยาทิ้งไปสองชุดตรงนี้ไปไหนวะชุดผ่าตัดเถอะ เอาเก็บสิมึงเก็บสิมึง เก็บสิมึงขึ้นมาสิ แสดงว่ามันก็เจ็บนั่นเองนะ ตะวันตายเหรอ มึงวิ่งลงมากูวิ่งหนีเลย ไอ้ห่า ไปเว้ย มึงแน่จริงตามกูให้ทันนี่ เดี๋ยวจะไปเก็บของให้ตะวัน ตอนนี้วิ่งหนีอยู่ เดี๋ยวขอเปลี่ยนแมกกาซีนก่อน ตอนนี้ที่ยิงสู้มันไม่ได้เพราะอะไรเพราะกระสุนหมด ไอ้บ้าเอ้ย เปลี่ยนกระสุนไม่ได้กูใช้ปืนผิดกระบอกดีกว่า กูไปเอาปืนสกาเอ้ยแฝงเลยเว้ยตะกี้เนี่ย แฝงตะกี้เดินไปเอาปืนไอ้จ่าเข้มมายิง จ่าเข้ม จ่าตะวันเงียบปิดเลยกู จ่ากูสองคนจ่ากับหมวดกูเงียบไปเลยฮะ มันจำเป็นเว้ย
ลุง
เออ ตายยังอ่ะ
ผมยังอยู่ก็ผมบอกแล้วผมตายแล้วโอ้
เอาเหรอเอา มันมาล่าลุงอยู่ตัวเนี้ย
ผมไม่มียาใช่ไม่มียาแต่ปอดมายิง
ไม่ กำลังจะเอาให้แล้วมันเสือกมันไม่ใช่บอทเด้มันเป็นแฝงด้วยนะ
ปอด
มันไล่ฆ่าลุงเลยนะ
เออใช่รู้เรื่อง
มันไม่ใช่บอทนะ มันกำลังจะขึ้นมาวัดลุง
วิ่งมาอย่างเดียวเลยอ่ะ
ลุงดันเปลี่ยนกระสุนไม่ทัน
อืม
ลุงก็เอาวิ่งสวนมันไปเว้ยมันก็งงว่ามันจะได้ลุงก็เนี่ยเอา เดี๋ยวมันดักลุงอยู่ข้างข้างอ่ะลุงวิ่งออกมาทางฝั่งเนี้ย ลุงว่าลุงจะข้ามฝั่งมาก่อน ไป ข้ามฝั่งไว้ไปตายดาบหน้าไว้ ตอนเนี้ยเน็ต
เดี๋ยวไปไหนลุง
ลุงก็
ไปเก็บปืนผมก่อนไหม
ฮะเก็บปืน
ปืนผมอ่ะ
ไม่ใช่ลุงเก็บปืนมาให้จ่าเข้มก็แล้วจ่าเข้มมันเสียไปเยอะแล้วเก็บไปให้หน่อย
เอา
ตอนนี้ลุงเก็บไม่มีช่องเก็บแล้ว
ลุงก็เก็บผม
เก็บของเก็บ
ไม่ทันแล้ว
เก็บของหมวดก่อนก็ได้ครับ
ลุงวิ่งมาจนถึงปากทางแล้วปากซอยแล้วเนี่ย
โอ้โห
ถอยไปก็เจอนั่น
เดี๋ยวลุง
ปืน
ลุง
หมวดแพงกว่า
ว่าไง ตอนนี้เอาตัว
ปืนของลุงเนี่ยพับเก็บกระเป๋าก็ได้ปืนของลุงอ่ะพับเก็บกระเป๋าก็ได้
เดี๋ ยว ขอมาตั้งตัวก่อน จะเอายังไงตอนนี้จะไป
ตรงนี้ออกไม่ได้
อย่าไม่ใช่ออก
ตรงนี้ออกไม่ได้
ไม่ได้ออกครับมาพักเฉยๆ เนี่ยกำลังจะมาตั้ง
ครับครับ
ตัวก่อนว่าจะเอายาอะไรจัดตรงไหนก่อนเนี่ยตะกี้เข้าถ้าจะเข้าไปดวลต้องเจอมันอีกไอ้คนนั้นแหละขอเวลาแป๊บนึง
โอ เคโอเค
กำลังจัดของอยู่ เดี๋ยวให้โอกาสก่อนให้ผมหายใจแป๊บนึง ผมเตรียมเอา
อืม
ผมตุนระเบิดไว้ตะกี้ผมขว้างมันอีกลูกไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าคราวนี้ไม่ได้จัดไว้ในลำกล้องไงคราวนี้มันก็เลยโอ้โห มียาเลยเนี่ยว่าผ่าตัดแล้วเอานี่มา เอายามานี่ อ่ะจะตายไปแล้วขอเอานี่ไปแล้วกันไหม สองช่อง ยารักษาตัว ยารักษาตัวแล้วจะเข้าไปลุยให้ไม่ต้องกลัว เดี๋ยว ข้าจะกลับไปแก้แค้น
ปืนของลุงเนี่ยเก็บพับไว้ก็ได้นะปืนของลุงเนี่ยไปเก็บปืนของผมมาก็ได้ลุง
ครับแต่ว่าผมไม่มีอาวุธจะใช้ไงครับผมต้องเตรียมอาวุธไปก่อน
อ่ะ
เข้าใจบอ
ก็ปืนบวชไอ้ปืนไอ้ไงจ่าเขาไงปืนจ่าเขาลุงก็ใช้ไปก่อนไม่เป็นไร
จ่า มันมีอยู่แต่ว่าคราวนี้ปัญหาคือปืนจ่าแหละไม่มีลูกกระสุน ลุงจะเอากระสุนไหนยิงกับมันล่ะจะให้ลุงเอาหนังกระติกไปยิงกับมันไง
หืม
แม่ใจเย็นสิ
ไม่ใช่ ลุง
เดี๋ยวตะวันเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าลุงไม่มีอาวุธมีลุงมีปืนของลุงกับกระสุนของลุงแค่นั้น
ลุงก็เอาไป
แล้วที่เก็บมาน่ะของไอ
อ๋อเหรอ
ของไอจ่าเข้มอ่ะมันเป็นไอ สกาแล้วคราวนี้มันไม่มีกระสุนของสกาไงแล้วจะเอาลุงจะเอาปืนสกาเปล่าๆไปสู้กับมันเหรอ นายนึกถึงลุงจะวิ่งไปสู้มันยังไงวะ ลุงก็ยังนึกไม่ออก
ไม่ใช่ลุง
ลุงไม่มีอาวุธไปสู้มัน
ลุงก็เอา ลุงเอาพันท้ายอ่ะไปไอ้นี่นี่ไปตีมันนี่พันท้ายปืนนะ
ตลกบริโภคอีกแล้ว ตลกแล้ว กูว่าเจอคนเมาแล้วกูกลับดีกว่าเว้ย เหลือ6ช่องนี่เนี่ย ในกระเป๋านี่มีแต่ของไอ้จ่าเข้มหมดแล้วเนี่ย ไปไป
ลุงไปพันท้ายไปตีมันก็ได้เออ
แม่มันจะให้ลุงกลับไปเอาปืนมันไปฆ่าทั้งที่
ไป
เราก็เหลือปืนอยู่กระบอกเดียวที่ยิงได้จะให้เราเก็บปืนเราบ้าเปล่า
หยอก
นายคิดดูเราจะไปเก็บปืนเราแล้วเราจะเอาอะไรสู้มันล่ะ
เออเดิน หยอกลุงหยอก
ผมก็จะสู้อะไรล่ะครับหมวด
เออ ลุงว่าจริงจังไม่ได้เนาะโอ้ยยังไม่รู้จักบวชสักแล้ว
เอาก็อธิบายฟังว่าเดี๋ยวไปยังไงอยากไปเก็บให้อยู่สถานการณ์มันบีบคั้น เมื่อกี้มันก็เข้ามาลุมมาไม่จะทำไงไปมันก็ก็ต้องถอยมาก่อนตั้งหลักก่อน
ไม่
ไปเดี๋ยวไปเก็บในโรงงานรีไซเคิลอีกสักชิ้นสองชิ้นไม่เอาละ จะได้คืนปืนคืนกระเป๋าไอ้ จ่าเข้มเข้าไปก็เสียมา2 แมตช์แล้วเกรงใจเขาโอ้ ของนายรวยแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
หมวดรวยแล้วไม่ต้อง แค่ขี้เล็บถ้าเป็นใจน้อยไปได้ <laughs> ตอนนี้เอาชีวิตผมให้รอดก่อนตอนเนี้ยชีวิตผมเนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อ แล้ว
ผมจะรอดกับปืนผมกลับบ้านหรือเปล่า
บอกซื่อๆนะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
ปืนผมเนี่ย
ฟังไม่ได้นะเฮ้ยลุงเอ้ย
ได้เดี๋ยวอีกหน่อยนึงจะถึงเส้นชัยแล้ว ตอนนี้เอาตัวให้รอด
ใส่
ว่าจะเข้าไปเก็บ
เหลือกี่แสนกันเชียว
ว่าจะเก็บเข้าไปเก็บโอ้แฝงก็ไม่ใช่กระจอกนะครับ กระโดดมาน่ะ แฝงอ่ะมันแม่งกระโดดเข้ามาสวนอ่ะ มันบาดเจ็บตรงมันโดนระเบิดเพลิง
สองรอบแล้วนะ
มันเลย
สองรอบแล้วนะ
อ่ะขอให้เข้าเส้นชัยก่อน
คุยเพลินเลยคุย
ขอให้เข้าเส้นชัยแล้วยังไงก็ค่อยว่ากันเอาให้รอดก่อนตรงนี้
โอ้โห
โอเคครับผม
ที่แรกแม่งดูมากระตุกไอ้นี่แม่งดื่มเอายาไปอีก
เป็นไงครับ วันนี้ก็มากระดวงจริงครับ คลิปนี้นะครับอาจจะมีการโสเลกันหน่อยต้องขออภัยครับ
อืม
เพราะว่าสถานการณ์ มันเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลา
คุยเพลินนั่น
อ่ะยังไม่ได้
ลุงมากับดวงจริง
ครับ
ตัดคลิปเลย
พร้อมฝีมือเรื่อยเลย
ยังไม่ได้ตัดคลิปเลยเดี๋ยวขออภัยเดี๋ยวรอแป๊บนึง <laughs> โอ้ย ตอนแรกก็เหมือนจะไปได้ลื่นนะเอาไปมาอ้าวมันเกมมันพลิกอยู่เนี่ยมัน
เน็ตผมเน็ตผมหลุดพอดีไง
เอาสรุปแล้ว
ไม่มีทางต่อสู้ได้เลยผม
สรุปแล้วญี่ปุ่นก็ตายเลยนี่
ตาย
ขอบคุณครับ
เหลือลุงรอดคนเดียว
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้
แล้วแม่งมันก็วิ่งเข้ามาบ้านนี้พอดีด้วยนะโอ้โห
สวัสดีครับ